อ่านี่พี่นัททิวนะครับจาก เอ เอฟ ห้า นะครับ วันนี้เนี่ยพี่นัททิวมีโจทย์เพลงมามอบให้กับน้องผู้โชคดีนะครับผมที่จะได้ร้องเพลงนี้นะครับผมซึ่งก็คือเพลงรู้ไหมของพี่เองครับ
ผู้หญิงร้องก็ได้
แอบมองสายตาของเธออยู่อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน
ซันนี่ไหมซันนี่ไหม เอาเปล่าเอาวะล่ะเอาวะล่ะเพลงนี้วะล่ะ
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงแรกของพี่แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกับพี่ไก่สุธีครั้งแรกใครที่ได้เพลงเพลงนี้ไปเนี่ยพี่ถือว่าน้องเป็นคนที่โชคดีมากจริงเพราะว่า
มีเพลงรู้ไหมของนัททิวช้าไปไหมเธอของพัชชา อยากบอกเธอเหลือเกินของบอยเธอมีเวลาฟังไหม
commentator ของน้องเป็นคนแต่งเพลงนี้นะครับเพลงเพลงนี้แต่งโดยพี่ไก่สุธีแสงเสรีชนนะครับพี่
อ่าพี่ไก่
เออพี่ไก่เป็นคนแต่ง
ไก่ให้ฟังเขาเป็นคนแต่งเองกับมือนะครับก็จะรู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงในท่อนนี้ของจังหวะเพลงนี้เป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นถ้าน้อง
พี่ไก่ produce เพลงนี้
มีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยพี่ไก่สุธีเขาอาจจะเป็นคนที่ได้ยินอย่างชัดเจนนิดนึงครับผม
มีรู้ไหมมีช้าไปไหมเธออยากบอกเธอเหลือเกินแล้วก็เธอมีเวลาฟังแค่ไหน
ก็พี่แนะนำว่าเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่เราไม่ควรจะคิดคำว่าฟาดฟันเป็นหลักนะครับเพราะว่าเพลงรู้ไหมเป็นเพลงฟังที่มีเมโลดี้ที่สวยงามนะครับแล้วก็เน้นเน้นการสื่อสารทางอารมณ์
เคอ่ะเขาต้องเลือกเพลงพี่ต้นแน่นอน
อยากให้น้องสองคนเนี่ยเวลาร้องเพลงนี้เนี่ยเน้นอารมณ์เป็นหลักแล้วก็ที่สำคัญคือการที่ อยากจริงๆอยากให้เตรียมกันนิดนึงเกี่ยวกับลูกเผื่อว่าใครจะ improvise ตรงไหนใครที่อยากจะประสานเสียงตรงไหนเพราะเพลงเพลงนี้เวลาประสานเสียงแล้วก็เพราะมากเช่นกันนะครับ
ครูร้องจะเป็นคนจัดการครับ นัททิว
แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อย
ก็แนะนำให้เป็นการเป็นการสู้กันแบบพากันชนะแล้วกันนะครับอย่าให้มีใครคนใดคนหนึ่งชนะเลยแล้วกันพากันไปให้เพลงนี้เพราะที่สุดแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้
ที่รู้จักเป็นคน
ถ้าเขาเลือกมาคู่ซ้ำ คู่รักถ้ามันคู่เลือกมาคู่ซ้ำกันอีก
อ่า
ถ้าเลือกมาแล้วคู่ซ้ำกันอีกครับ
ถ้า battle ซ้ำก็ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
พร้อมนะครับเราจะนับหนึ่ง สอง สามแล้วลุกขึ้นยืนนะครับสำหรับเพลงรู้ไหมของนัททิว เอฟ ห้า หนึ่ง สอง สามยืน
อ่า
เอ้ย
จัดเลยค่ะ
กลัวไหมกลัวเขาไหม
อันนี้เราก็เอาหน้าตาเหมือนกันค่ะ
เอาละครับคู่นี้ โซ่กับแคท สำหรับเพลงรู้ไหมนะครับโอเคนั่งลงได้
อ่า
ต่อไป เรามาดูพี่พัฒน์
เพลงต่อไปของชา